เนี่ยเกมมันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะใช้ตั๋วฟรีได้แฟร์ตลอดนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เราจะมาที่ตู้ตั๋วส้มกันบ้างนะเราจะมาบอกว่าของอะไรเนี่ย สมควรแก่การสุ่มบ้างนะครับ พอเพื่อนๆกดมานะครับที่ล่างพรนะก็จะเจอกับตู้นี้นะครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นชุด กาชาเก่าๆนะครับ เนี่ย ใครยังไม่มีตัวไหนนะครับก็ไปปลดกันได้นะ แต่มันใช้ตั้ง 45 เหรียญซึ่งถือว่าสูงเหมือนกัน โดยส่วนตัวเนี่ยผมมุ่งเน้นไปที่ไอเทมมากกว่าครับเพราะได้ใช้ด้วยนะ ที่ผมมีนะครับก็มีมังกรเขียวกับของเสกนะอันนี้ครับก็จะเป็นหน้าเพนนะสำหรับคนที่เป็นสายกายภาพนะครับได้เจาะด้วยนะอันนี้ก็เป็นของสาย AA ครับไนคีแอดคีใช้ได้หมดนะเป็นที่นิยมมากยังไงก็ต้องมีชิ้นนี้ครับ ส่วนชิ้นต่อไปเนี่ยจะเป็นของสายเวทนะครับที่เน้นเป็น M Pen นะ เนี่ยที่ให้มาส่วนใหญ่นะครับก็จะเน้นเป็นทางสายเวทซะส่วนใหญ่นะอย่างเช่นเสกระเบิดวิสเลอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับเสกระเบิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าบวก M Pen ถึง 5 เลยแล้วก็ MATK อีกนะครับคือระเบิดไปเลยเน้นๆนะฮะ อันนี้ก็ของเสกเหมือนกันครับถ้าเกิดใครยังไม่มีเนี่ยก็ต้องมีนะเพราะมันได้ลดไล่ด้วยนะครับลด SP แล้วก็Magic Damage ด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกสายกายภาพทั้งหลายครับไนคีใช้ได้ครับแอดใช้ได้ทุกอย่างนะครับที่ใช้เพนใช้ได้หมดมาดูที่ไอเทมสีเขียวกันบ้างนะครับว่ามีอะไรที่น่าใช้บ้างนะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ หลักๆก็ไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวเราไปดูไอเทมสีฟ้ากันบ้างนะครับ เลื่อนมาล่างๆนะครับ เราก็จะเจอกับนี่ครับเพื่อนๆหมวกแมวครับบวกฮิต100นะเมื่อเราเอาไปบวก6นะจำเป็นมาก แล้วก็นี่ครับลด skill delay นะเหมาะสำหรับสายพีที่เอาไว้ลงดันครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับไนคิครับ อันนี้ก็เน้นพวกเป็นทางสายเวทนะครับหรือว่าเป็นไนพ่นก็ได้ครับเมื่อสักครู่เนี่ยตัวเด็กสุ่มไปนะครับตั๋วฟรีได้ชุดแฟร์ใช่ไหมลองมาดูตั๋วหลักกันบ้างครับ มา ตัวหลักมักเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ โอเคนะฮะอย่างน้อยเราก็ได้ปลด ของครบไปฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ที่เราปลดครบนะครับคือของเขียวครับ เราก็มาเหลือปลดของฟ้ากันบ้างนะครับแต่คราวนี้เนี่ยตั๋วฟรีหมดแล้วเรามาใช้ตั๋วแมว300เหรียญเลยครับ ป๊าบ ได้อะไรบ้างนะครับ พัง นี่สิเกลือของจริงนะครับ เหมาโหลเกลือมานะครับ แต่อย่างน้อยเราก็ได้เหรียญมานะครับ โอเค ของสำคัญหลักๆก็คือหมวกแมวนะครับ ที่ซันอยากได้ ก็แค่นั้นเองนะฮะ แต่นอกนั้นก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ ก็เอานี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีเหรียญมาใหม่ก็ค่อย มาสุ่มเอา เปอร์เซ็นต์ ATK ใหม่นะครับ เอาหมวกแมวนะครับ เนี่ย เมื่อบวก6ได้ฮิต100นะครับ บอกเลยนะครับว่าแอดสายฟรีเนี่ยมีหนาวนะฮะ ยังไงก็ไปลองสุ่มมันครับ